วิชาภาษาไทยเรื่องการเขียนจดหมายถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปรู้จักกับจดหมายกันก่อนเลยค่ะการเขียนจดหมายจดหมายเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณข้อความที่เป็นลายลักษณ์อักษรจะใช้เป็นหลักฐานได้ดีถึงแม้ในปัจจุบันจะมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารที่หลากหลายแต่นักเรียนก็ควรศึกษาวิธีการเขียนจดหมายเบื้องต้นไว้นะคะ ก่อนที่เราจะมาฝึกการเขียนจดหมายนักเรียนมาช่วยคุณครูตอบคำถามกันก่อนนะคะคำถามคำลงท้ายของการเขียนจดหมายลาครูคำตอบด้วยความเคารพอย่างสูงคำถามต่อไปคำขึ้นต้นของการเขียนจดหมายลาครูคำตอบเรียนคุณครูประจําชั้นที่เคารพ คำถามสุดท้ายคำขอรับรองต้องใส่ชื่อใครคําตอบพ่อแม่หรือผู้ปกครองการเขียนจดหมายในชั้นนี้นักเรียนจะต้องเรียนรู้การเขียนจดหมายสองประเภทได้แก่ 1. การเขียนจดหมายลาครูจดหมายลาครูสามารถเขียนได้สองรูปแบบคือ จดหมายลาป่วยและจดหมายลากิจ 2. การเขียนจดหมายส่วนตัวหัวข้อต่อไปเรามาดูรูปแบบในการเขียนจดหมายลาครูกันก่อนนะคะจดหมายลาครูมีรูปแบบที่ต้องเขียนดังนี้ 1. ที่อยู่ 2. วันที่ 3. คํคำขึ้นต้น 4. เนื้อความคําคำลงท้ายและชื่อผู้เขียน 6. ก,การรับรองจากผู้ปกครองการเขียนจดหมายส่วนตัวจะมีรูปแบบเหมือนกันกับจดหมายลาครูซึ่งจะมีข้อแตกต่างอยู่หนึ่งที่คือการเขียนจดหมายส่วนตัวไม่ต้องมีคำรับรองจากผู้ปกครอง หลังจากที่นักเรียนรู้จักรูปแบบของการเขียนจดหมายกันมาแล้ววันนี้เราจะมาเริ่มฝึกการเขียนจดหมายลาครูกันเลยค่ะเริ่มแรกเตรียมกระดาษมาหนึ่งแผ่นโดยจะใช้เป็นกระดาษสมุดหรือกระดาษรายงานก็ได้หลังจากนั้นให้นักเรียนแบ่งกระดาษของเราให้ได้4ส่วนในแนวตั้งนะคะนักเรียนอาจเขียนหมายเลขช่องของแต่ละช่องไว้ที่ด้านบนกระดาษ สิ่งแรกที่เราต้องเขียนคือที่อยู่โดยเริ่มเขียนจากกลางช่องหมายเลขสามขั้นตอนที่2อให้นักเรียนเขียนวันที่เป็นวันที่ที่นักเรียนได้เขียนจดหมายโดยให้เริ่มเขียนวันที่ที่กลางหน้ากระดาษขั้นตอนที่3การเขียนคำขึ้นต้น คำขึ้นต้นของจดหมายลาครูจะใช้เรียนคุณครูประจำชั้นที่เคารพโดยเริ่มเขียนให้ห่างจากขอบกระดาษประมาณ1นิ้วนะคะขั้นตอนที่4การเขียนเนื้อความโดยในเนื้อความจะประกอบไปด้วยสาเหตุของการลาและจำนวนวันที่นักเรียนต้องการลาในบรรทัดแรกให้นักเรียนเขียนลงไปในช่องหมายเลข2 และในบรรทัดที่2ให้นักเรียนเขียนให้ตรงกับคําขึ้นต้นตามตัวอย่างเลยค่ะขั้นตอนที่5การเขียนคําลงท้ายคําลงท้ายของจดหมายลาครูจะใช้ด้วยความเคารพอย่างสูงพร้อมกับลงชื่อผู้เขียนจดหมายค่ะขั้นตอนที่6ก,การเขียนรับรอง ซึ่งจะใช้กับจดหมายลาครูเท่านั้นจดหมายส่วนตัวนักเรียนไม่ต้องเขียนนะคะการเขียนรับรองต้องลงชื่อผู้ปกครองด้วยเสมอและนี่คือตัวอย่างของการเขียนจดหมายลาครูต่อไปเราจะมาฝึกเขียนจากหน้าซองกันนะคะบนซองจดหมายจะประกอบไปด้วย 1. ชื่อที่อยู่ผู้ส่ง 2. ชื่อที่อยู่ผู้รับ 3. ที่ติดตาไปสนียกรการเขียนจากหน้าซองเริ่มจากเขียนชื่อที่อยู่ผู้ส่งขั้นตอนต่อไปเขียนชื่อที่อยู่ของผู้รับ และสุดท้ายอย่าลืมติดตาไปสนย์ากรก่อนส่งนะคะและงานในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนจดหมายลาครูพร้อมกับส่งจดหมายมาตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้แล้วคุณครูจะรอรับจดหมายจากนักเรียนนะคะบ๊ายบาย